สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เล่าหลังเกมนะครับกลับมาพูดคุยกันหน่อยครับหลังจากที่ผ่านพ้นในเกมยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับบุกไปถล่มสปาร์ตาปราก 5-1 โอ้โหเรียกว่า ไปเผาบ้านเผาเมืองเขาเลยนะครับโอ้โหดมากครับสำหรับลิเวอร์พูลครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับที่ปรากเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปครับหยิบจับเรื่องต่างๆมาเล่าสู่กันฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับ รายชื่อออกมาเนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะ เซอร์ไพรส์อยู่บ้างนะครับเพราะว่า มันแทบจะเป็นชุดใหญ่เลยครับตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าอาจจะได้เห็นเด็กๆดาวรุ่งหลายๆคนนะครับที่มีชื่อติดไปอย่าง มีการสลับตรงกลางบ้างไหมแมคคอนเนลจะลงมาไหม หรือข้างบนลุยส์คูมาส ที่ฟอร์มโดดเด่นเหลือเกินครับในเกม FA ครับเจอกับซาอุตันน่าสนใจหรือเปล่าจะให้ลงตัวจริงหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งมาเตอุสมูซิลอฟสกี้ครับ ดาวรุ่งโปแลนด์ที่หลายๆคนถามถึงเนี่ยก็มีชื่อติดทีมในนัดนี้ด้วยครับแต่ปรากฏว่าคล็อปจัดชุดเกือบใหญ่เลยครับถ้ามองไปที่ข้างสนามเนี่ยพักฟานไดนะครับโซโบยังนั่งสำรองอยู่ได้โมซาร่ากลับมานั่งสำรองด้วย แต่ดูใน 11 ตัวจริงเนี่ยโอ้โหโจโกเมสแบ็คขวาใช่ไหมฮะมีอีบูมีควานซ่ามีร็อบโบเป็นกัปตันครับวันนี้คิวินเคลเฮอร์ครับที่มีข่าวลือตลอด 2-3 วันที่ผ่านมาเจ็บนู่นเจ็บนี่สุดท้ายสโมสรลงภาพเลยว่านี่เซฟอย่างสวยงามลงตัวจริงเหมือนเดิมตรงกลางก็มีเอนโดมีแมกกามีเอเลียตครับข้างบนมีกักโปดาวินแล้วก็ดีอาร์สโอ้โห ถ้าคาดการณ์นะฮะกะแบบว่า ใส่ให้หมดก่อน แบบนำห่างๆแล้วค่อยเปลี่ยนตัวออก แต่เกมไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับแม้ว่าลิเวอร์พูลจะขึ้นนำได้อย่างรวดเร็วก็ตามแต่ เจ้าบ้านบรรยากาศยอดเยี่ยมนะครับสปาร์ตาปราก กำลังผลงานดีนะฮะบนตารางคะแนนก็ยังได้ลุ้นในการลุ้นแชมป์อยู่แต่ผ่านไปสัก 6-7 นาที ความชันฉลาดของแมคลิสเตอร์นะครับ ทุกครั้งในการเซตบอลขึ้นมาจากด้านหลังของปรากเนี่ย มันก็มักจะมาผ่าน ปราการหลังคู่เซนฮาฟนี่แหละนะครับ แล้วแม็กลิสเตอร์เนี่ย ถ้าใครสังเกตเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ย คือดักรออยู่บริเวณนั้นเนี่ย อยู่ครั้งสองครั้งแหละ แต่พอถึงจังหวะจุดนั้นแหละครับก่อนที่บอลจะมาถึงกองหลังของสปาร์ตาปรากคนนั้นด้วยซ้ำไปแม็กก้าออกตัวแล้ว แล้วก็ไปถึงบอลก่อนจิ้มปึ้งโดนแท็กเกิลปะทะเรียบร้อยครับ ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ผู้ตัดสินชาวสเปนนะครับซานเชสก็เป่าจุดโทษและแม็กก้ารับหน้าที่เองโอ้ ตอนแม็กคาลิสเตอร์ถือบอลมาเนี่ย ผมว่าหลายๆคนน่าจะอุ่นใจ มันต้องแบบนี้นะครับแล้วชัวร์มากครับ อัดเข้าไปเสียบมุมเลย 1-0 อย่างรวดเร็วมากๆหลังจากนั้นมันก็เถือๆกันไปครับคือต้องบอกว่า รูปเกมไม่ได้ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนขนาดนั้น คืออาจจะมีเป็นบางช่วงบางตอนครับมีกดมีแบบเพรสดันสูงแล้วกด ทุกทิศทางอะไรประมาณนั้นมีบ้างแต่ปรากก็มีหลายครั้งที่เติมขึ้นมาแล้วได้จังหวะสวนกลับซึ่งมันก็เป็น เหตุผลหนึ่งครับว่า ทำไมเสียงชื่นชมของคิวินเคลเลอร์ มันดังขึ้นเรื่อยๆต่อให้เกมนี้ก็ตามแต่แม้ว่าจะชนะขาดลอยนะครับ แต่ถ้าไม่มีลูกหมีเนี่ย ผมว่า 2-3 เซฟใหญ่ๆที่เขาจัดการได้ คือบางครั้งมันอาจจะเป็นความผิดพลาดของแนวรุกสปาร์ตาปรากเองด้วยหรือ ความที่ไม่คมนะฮะเวลามันเจอทีมใหญ่เจอทีมเก๋ากว่าอะไรประมาณนี้นะครับบางครั้งมันสั่นมันหล่นมันโลกได้ แต่เคลเลอร์ก็ สามารถจัดการ เพราะว่าทำให้ทีมนั้นอยู่ในเกมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ จนดาวินมาเข้าฝักนั่นแหละครับ จู่ๆก็ปั่นปึ้งเข้ามา ดื้อๆไม่ต้องมีสัญญาณบ่งบอกใดๆทั้งสิ้น โอกาสก่อนนั้นแทบนับนิ้วได้เลยครับแต่พอมาถึง ประตูที่2เนี่ยนะครับของทีมเนี่ย ก็เหมือน กดสูตรติดเลยครับเลี้ยงตัดมาแล้วก็ปั่นขวาโค้งบอลเปลี่ยนทางแล้วก็ผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไป 2-0 อีกหนึ่งความสำคัญก็คือลูกนี้นะครับประตูแรกของดาวินในเกมนี้นะครับซึ่งเป็นประตูที่2ของทีมนะ รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นประตูที่ 1,000 ของลิเวอร์พูลภายใต้การทำทีมของเยอร์เกน คล็อปป์ครับ 2-0 แล้วก็เหมือนเดิมครับเถือไปเถือมาปราก็มีจังหวะขึ้นมา 2-3 ครั้งบ้างแบ็คขวาดูจะโดดเด่นที่สุดเปรเซโด ที่เติมมาอยู่เรื่อยๆนะครับมีความเร็วมีความจี๊ดจ๊าดทะลุทะลวงได้ดีแล้วก็จะมีหน้าเป้าที่คอยปากหมายเลข9นะครับคุชต้า ซึ่ง เอาเข้าจริงอ่ะรูปร่างดีครับการหาพื้นที่ดีแต่ จังหวะจบอ่ะมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรง ของเคเลเฮอร์เท่าไหร่ แล้วก็มาถึงช่วงทดเจ็บครึ่งแรก เป็นการประสานงานของคู่หูคู่เดิมครับหมายเลข9หมายเลข10แบ็คลิสเตอร์ตักข้ามแนวรับมา ดาวินปล่อยบอลตกรอจังหวะ เข้าล็อกแล้วกดตุ้มครับ โอ้โห ลุกเป็นไฟลูกนี้ คมดังใบมีดโกน 3-0 ในครึ่งแรกมันแทบจะผมว่ามันปลอดโปร่งสบายๆนะครับ แต่ครึ่งหลังกลับมาเนี่ย เฮ้ยมีแกว่ง เปลี่ยนครับเอาโจโกเมสออกแล้วก็คอนเนอร์แบรดลีย์ ลงมาเล่นแทนนะฮะปรากฏว่าผมว่าน่าจะเป็นสัมผัสบอลแรกของแบรดลีย์ด้วยซ้ำนะครับ ลูกเปิดจากทางกราบขวานะครับบอลเรียดมาแล้ว พยายามสกัดแล้วครับแต่มันผิดเหลี่ยมไปโดนนักแข้งบอลมันเปลี่ยนมุมอะนะฮะเสียบสามเหลี่ยมตัวเองแบบเคลเลอร์ได้แต่ แหงนหน้ามองอะ คือมันรวดเร็วมากคือบอลออกจากเท้าของแบรดลีย์ผมยังนึกว่าสกัดได้นะนึกว่าแบบสกัด ออกหลังข้ามคานอะไรก็ว่าไป ปรากฏว่าหันมาเอ้าตาข่ายสั่นไหวเลยทีเดียว กลายเป็นการทำเข้าประตูเองของคอนเนอร์แบรดลีย์ครับปรากไล่มา 3-1 และไอ้ตรงนั้นแหละครับที่มันมี จังหวะแบบ น่ากังวลอีบูโกราเต้ รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆนะฮะ มีช็อตหนึ่งที่หลุดไปทางด้านซ้ายแล้วอีบูวิ่งไล่ไม่ทันครับ ผู้เล่นของปรากก็หักมายิงก็ยังติดเซฟเคเลเฮอร์อีกแต่อาการของอีบูเนี่ยพอตรวจแล้วครับหลังเกมเนี่ยคล็อปเล่าให้ฟังว่าอีบูบอกว่าคือไม่ได้เป็นอะไรมากครับแต่ถ้าต้อง speed แบบเต็มๆอีกครั้งเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงดีกว่าเลยถอดออกมาก่อนแล้วก็ฟิจิฟันได้ลงมาครับ ผมคิดว่าณตรงนั้นเนี่ย หนึ่งอย่างคือโอเคอาการบาดเจ็บของอีบูต้องเซฟแต่ฟันได้ลงมาเนี่ยมันทำให้เหมือนทำให้ทุกอย่าง มันสงบลงหน่อยเนี่ย เพราะว่า 3-4 นาทีแรกของต้นครึ่งหลังเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ครับตุ่มทำเข้าประตูตัวเองตุ่มอีบูเจ็บตุ่มโอกาสของปรากเริ่มมานู่นนี่นั่น พอฟันได้ลงมาแล้วก็ตามมาด้วยโซโบสไลนะครับลงมาแทนที่ของดาวินเล่น2ลูกคมๆพอแล้ว เอาโซโบลงมานะฮะเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเอเลียตขยับขึ้นไปด้านบนใช่ไหมฮะแล้วก็มีกาโปมีดิอาสเหมือนเดิม พอฟันได้กับโซโบลงมานั่นแหละครับมันดูเหมือน คลื่นทะเลที่กำลังแปรปรวน ค่อยๆค่อยๆสงบลง ค่อยๆนิ่งลงนิ่งลงเรื่อยๆนิ่งลงเรื่อยๆ ปลาก็เหมือน มีหือมีอืออยู่ช่วงตรงนั้นแหละนิดเดียว แต่พอควบคุมสถานการณ์ได้ ทุกอย่างก็กลับมาเป็นแบบเดิมครับ เหมือนในช่วงครึ่งแรก คือเจ้าบ้านอาจจะมีความหวือหวา ความน่าตื่นเต้นแต่ประสิทธิภาพยังไม่สามารถทำให้ ลิเวอร์พูลนั้นระแคะระคายได้ บวกกับความเหนียวการเซฟของเคเลเฮอร์ผมว่าทำให้ทุกคนนั้นมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับ เล่นไปเล่นมาสุดท้ายมาขยับนำห่างครับ จากประตูของหลุยส์ ดิอาสยิงฉลับนิดนึงครับแล้วก็เปลี่ยนทางเข้าไป แล้วก็ค่อยๆต่อบอลไปเรื่อยครับมีบ๊อบบี้คลาร์กลงมาหน่อยครับแทนที่ของหลุยส์ ดิอาสเอาไปพักเอเลียตขยับไปด้านซ้ายละ <laughs> เล่นหลายตำแหน่งมากครับจากมิดฟิลด์เบอร์8ใช่ไหม box to box ขึ้นไป ตำแหน่งริมเส้นด้านขวาพอโมซาร่าลงมานะครับเอเลียตก็ขยับลงมาอีกแล้วก็บ๊อบบี้คลาร์กลงมาแทนที่ของดิอาสเอเลียตก็ขยับขึ้นไปทางด้านซ้ายอีก มันมีช็อตลูกของโมซาร่านะที่หลายๆคนพูดถึง เพราะว่าพยายามนั่งดูแล้วคือตั้งแต่ตอนที่โซโบจ่ายให้ซาร่ายิงนะครับ ผมมันไม่มีข้อกังขาหรือไม่มีความรู้สึกกังขาใดๆครับเพราะว่าการยืนตำแหน่งหรือแนวรับของสปาร์ตาปรากเนี่ย เวลามันมองตรงหน้าจอนะครับมันยังเห็นอยู่ว่าซาร่าอยู่ในลาย แต่สุดท้ายโดนริบคืนครับแล้วก็ ให้ดูภาพช้าแค่ครั้งเดียว ไม่ได้มีการตีเส้นเหมือนกับประตูที่สปาร์ตาปรากได้ จังหวะการหลุดขึ้นมาด้านขวามีการตีเส้นแล้วก็ onside ชัดเจน แต่ลูกของซาร่าให้ดูแต่ภาพช้าภาพนิ่งครับแล้วก็ ไม่มีการตีเส้น ก็เลยงงๆกันอยู่ การได้เห็นโมซาร่าลงมา speed แบบนี้ต่างหากที่ผมรู้สึกว่า ใจมันชื้นขึ้นหน่อยครับ จนทั้งทดเจ็บครับ กำลังจะเป่าจบเกมอยู่แล้วโซโบมาเติมให้อีกลูกหนึ่ง เรียกเสียงฮือฮาจากขวัญใจพ่อยกแม่ยกกันหน่อยนะครับปิดเกมให้ลิเวอร์พูลบุกถล่มสปาร์ตาปราก5-1บทสรุปก็คือ เหมือนที่ยังคล็อปให้สัมภาษณ์หลังเกมแล้วครับมันอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีคือคล็อปใช้ประมาณว่ามันอาจจะไม่ใช่ fantastic game ครับ แต่มันเป็นเกมที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วได้ผลลัพธ์แบบ มโหฬารครับ ตุนไว้5-1นัดต่อไปกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์ ค่อยๆ ถอนคันเร่งได้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย หลังจากจบเกมนี้อาจจะต้องรอเช็คอาการของอีบูหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างพร้อมหรือเปล่าเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ศึกใหญ่จริงๆในการเจอกับแมนซิตี้ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับความพร้อมมันเริ่ม อุ่นใจแล้วล่ะนะครับ โซโบเล่นได้เยอะขึ้นแล้ว นะฮะแมกกาก็ ถอดออกใช่ไหมฮะได้เก็บตัวโมซาร่าลงไป เรียกความฟิต match fitness ได้แล้วดาวินก็ได้พักในช่วงเวลาที่ตัวเองนั้นกำลังแบบมั่นใจเหลือเกินคล็อปบอกว่ายังดีได้กว่านี้ยังไม่ peak แล้วเด็กคนนี้เนี่ยบอกเลยฮะของดีคือประมาณว่ามีเขาอยู่ในทีมเนี่ย ทีมตรงข้ามรับรองครับว่า เหนื่อยแน่นอนเจอการคุกคามของดาวินอยู่เรื่อยๆนะดีอาร์สก็ได้พักโจโกเมสก็ได้ถอดพักนะฮะเพราะฉะนั้น การฟื้นฟูความฟิตเนี่ยแหละครับสำคัญที่สุดเพราะวันอาทิตย์นี้มันศึกใหญ่หลวงนักครับ เจอกับแมนซิตี้ มันอาจจะไม่ถึงขั้นว่าบ่งบอกว่าใครจะเป็นแชมป์ทันทีนะฮะแต่มันจะทำให้ เรามองเห็นทิศทางในการลุ้นแชมป์ ซีซั่นนี้ครับเก็บความได้เปรียบจากปรากกลับมาครับ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายให้เต็มที่แล้ววันอาทิตย์รวมตัวรวมพลังใจอีกครั้งครับแมตช์ใหญ่ใครยังไม่มีที่เชียร์นะฮะ The Public เกษตรนวมินทร์ครับทาง Main Stand เขาจัดร่วมกับทาง Citizen ของ Manchester City นะครับแวะเวียนเข้าไปดูกันได้ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ไปงานนะครับเพราะว่าติดภารกิจนิดหน่อยครับแต่ว่ามีกัปตันไปครับพี่กบไปมีพี่บีแหลมสิงห์ไปครับมีโค้ชแอคไปครับมีน้องปาล์มกุลยาไป ฝากไป เชียร์ไปให้กำลังใจกันด้วยครับลงทะเบียนในรายละเอียดที่โพสต์ของ Main Stand ได้เลยนะครับรวมใจกันหน่อยครับแมตช์ใหญ่ครับผมส่วนเสื้อก่อนที่จากไปแวะคุยสักนิดนึงครับเพราะว่าของเขาดีเกินเบอร์จริงๆครับมันเป็นการจับมือกันระหว่าง FC Online กับ Carnival ครับเกมฟุตบอลได้รับความนิยม สูงที่สุดนะครับกับแบรนด์ที่มันแบบว่าโคตร cool มันเจ๋งมันแบบ street fashion ที่กำลังมาแรงในยุคนี้จริงๆครับแล้วออกมาเป็นเจอร์ซี่สวยงามมากๆอันนี้ของผมเนี่ยเป็นตัว home นะฮะ มีตัว away ก็คือเป็นสีครีมกับสีเขียวนะครับแล้วก็มีเสื้อผู้รักษาประตูเป็นสีเหลืองสวยมากเปิดขายวันที่9มีนาคมเป็นต้นไปคือวันพรุ่งนี้นะฮะวันเสาร์ที่9มีนาคมเป็นต้นไปตั้งแต่ 10 โมงที่ ช็อปคานิวาลครับหลักๆก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 3 ใครสนใจวิ่งเวียนเข้าไปได้นะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวว่ากันต่อนะฮะพรุ่งนี้เนี่ยยังมีคลิปลงใหม่เหมือนเดิมแล้วก็หลังเกมที่เจอกับแมนซิตี้ กลับมาพูดคุยกันใหม่ครับหวังว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดี และ เหมาะสม กับการเดินหน้าเพื่อไล่ล่าความสำเร็จครับเจอกันใหม่ครับทุกคนครับสวัสดีครับ